อ่าต้องเคลียร์ล้างนะครับเนี่ย ต้องเคลียร์เลย เนี่ยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับผมต้องเคลียร์ล้าง อ่าขั้นตอนนะครับขั้นตอน ตรงนี้มีอะไรพิเศษไหมครับขั้นตอนตรงนี้
บดวาล์ว
บดวาล์วนะบดวาล์วใส่บดวาล์ว ผมได้ยินคำว่าบดวาล์วเนี่ยมันหมายถึงอะไรบดวาล์วนะครับนี่คือบดใช่ไหมทุบอย่างเงี้ยนะบดนะ
บางบางคนก็ใช้สว่านปั่น อันนี้สว่านสว่านเสีย
อ๋อใช้สว่านปั่น อ๋อเราใช้ทุบเอางี้ได้นี่คือบดวาล์วนะครับอืม ทุบนี่เราให้หน้าหน้ามันลงกันใช่ไหม
ใช่ครับกันวาล์วรั่ว
อ๋อ อ๋อ หน้าตัวนี้มันจะประกบกันแล้วมันก็จะไม่มีรอยรั่ว อ๋อฝาตัวนี้ถ้ารั่ววาล์วรั่วตรงนี้แรงมันจะไม่มีเลยเนาะ
มันจะไม่ติดด้วย
อ๋อมันจะไม่ติดมันจะไม่ติด
อะไรนะ
ใช้เวลาอยู่ใช่ไหมเคาะเนี้ย ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวสองนะครับตัวสอง การบดวาล์วนะครับ บดวาล์วตำครกเหมือนกันบดเนาะบดยาบดอะไรเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกบดวาล์วถูกแล้วเนี่ยผมว่าเอ๊ะบดวาล์วจะบดยังไง บดวาล์วมันก็ตำนั่นแหละครับ ตำ
สว่านใช้สว่านบางทีก็ปั่น
ถ้ามีสว่านนี่คือมันกระโดดใช่ไหมกระแทกตึ้ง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 อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่จะปั่น ถ้าใช้สว่านจะปั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะปั่นจะปั่นจะหมด
อ๋อใช้ปั่นหมุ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 นอย่างนี้เลยนะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ สว่านเสียตอนนี้สว่านเสีย
ครับ หัวสว่านมันจะไปล็อกอยู่ฝั่งโน้นแล้วเราก็ใช้หมุนเลยจวดเลยนะ
ใช่ครับ
มันก็จะเร็วหน่อย แต่บางทีเยอะมากเกินไปมันก็จะสึกเยอะใช่ไหม ใช้สว่านบางทีมันต้องมีจังหวะจากโคนเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่เครื่องมือที่เราเรามี
เครื่องมืออ่าแล้วแต่เครื่องมือแล้วแต่เครื่องมือ ตอนนี้เครื่องมือเรา ไม่ไม่สมประกอบนะครับ อ่าตอนนี้ก็บดนะครับบดบดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันลงตัวครับเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเอาไปเช็ค เช็คน้ำมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อเช็คกับน้ำมันเนาะ
ถ้ามันยังรั่วอยู่ก็ต้องบดใหม่
อ๋อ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 เช็คน้ำมันรู้เลยเนาะโอเค มันต้องใช้เวลาตรงนี้แหละ อืม อ่าทีนี้ก็ต้องล้างอีกรอบนะครับล้างใหม่อีกนะครับเมื่อบดวาล์วเรียบร้อยแล้วบดก็ต้องล้างอีก ล้างอีกตอนนี้เราเช็คได้ไหมตอนนี้ถ้าเราจะเช็ค
เดี๋ยวเป่าลมแล้วมาเช็ค
อ๋อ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 ครับ โอเคต้องล้างอีกนะครับเดี๋ยว อันนี้เราก็ใส่ลูกยางแล้วนะครับ อ่า ลูกยางสีเขียวนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ใส่ลูกยาง เปลี่ยนลูกยางไปแล้วนะครับ ลูกยางเก่าทิ้งไปเลยนะครับนั้นทิ้งไปเลย อันนี้ใส่อันใหม่ไปเลยนะครับ พอประกอบเสร็จก็ต้องไปเทสใช่ไหมเทสน้ำมัน
ใช่
อืม ตอนประกอบนี่ก็จะยากนิดนึง
เครื่องมือก่อน
ครับ ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เอายางยางรัดมา อ๋อ ต้องใช้ตัวนี้ กดลงไป
เข้าแล้ว
อ๋อ ต้องกดลงไปอย่างนี้นะครับ ตอนบดนี่คือตอนที่เราเคาะเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนี้นะ
ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้เราเช็คเช็คสปริงว่ามันจะหลุดไม่หลุด
โอเค อ๋ออ๋อ เราเช็คสปริงนะครับ ตอนนี้เช็คสปริง
ใช่
ตอนบดคือขั้นตอนที่แล้ว
ใช่ อันนี้คือเช็ค
ครับ
ว่าเข้าที่เข้าทางไหม
ครับ
หลุด ไม่เข้า
ครับ
หลุด
ทีมงานโทรเข้ามาแล้ว
เข้าแล้ว
อืม ต้องเคาะนี่นะครับ
ก็เช็ค
เคาะเช็คใช่ไหมเคาะเช็ค นี่เช็คใช่ไหม เช็คว่ารั่วหรือไม่รั่วใช่ไหมฮะ
ถ้ารั่วจะออกจะออกนี่เลย
อ๋อ ถ้ารั่วเราก็
อ่า จะออกนี่เลย
จะเห็นรอยซึมขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เช็ควาล์วไอดี
อ๋ออันนี้ผ่านใช่ไหมอย่างนี้
ใช่
โอเคแล้วก็ฝั่งนี้
ไปวาล์ว วาล์วไอเสีย
ใช้น้ำมันเทเข้าไปเลยนะครับผม เทเข้าไปที่ช่อง นานไหมเราถึงจะรู้เนี่ย
นี่ครับถ้าเท
แป๊บเดียวก็รู้แล้วเนาะ
ใช่ถ้ารั่วก็คือซึมออกมาเลย
อ๋อ
ไหลลงมาเลย
อ๋ออ๋อถ้ารั่วก็ซึมออกมาเลยนะครับ อย่างนี้รอดแล้วนะ รอดแล้ว อ่า จะเป็นการประกอบแล้วนะครับผม อ่าได้เพชรมาเขา น่าจะต้องไปเบิกได้มันเป็นตัวเงินมั้งไปแลกตัวเงินอาจารย์ผมก็ไม่รู้นะต้องถามคนรู้อีกที ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนกับน่าจะมีงบอ่ะเพราะ TikTok มันแจกอยู่นะอาจารย์ ครับ TikTok มันแจก ครับ อันนี้ประกอบแล้วนะครับประกอบ ประกอบนะครับประกอบโอเคนะอาจารย์ครับผม ประกอบแล้วนะครับตอนนี้ประกอบ อันนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษเลยนะครับตรงนี้ ความชำนาญเนาะนี่การเข้าล็อกตรงนี้
ใช่
แล้วมันมีตัวอะไรอัดเข้าไปไหม
เหมือนจะมีน็อตมาล็อกอีกทีหนึ่ง
มันต้องมีตัวล็อกอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่
อืมต้องมีตัวล็อกอีกทีหนึ่ง ใช้ความชำนาญตรงนี้ อ่าอันนี้ตัวที่ต้องปิดใช่ไหม อันนี้แหวนเราลงไปแล้วใช่ไหมมันมีแหวนอยู่สองตัวนะครับ อีกสองตัวไม่มีอีกสองตัวมี อันนั้นเป็นตัวอะไรครับ
อ่าแหวน ขันแหวนรองคล้ายๆแหวนรองแล้ว
อ๋อคล้ายๆแหวนรองเลยมันใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะมันกั้นกั้นในพวก
มาล็อก
ตัวสปริงตัวอะไรนี้ไว้หมดเลยใช่ไหมกันตัวสปริงเด้งออกมานี่ อืม เพิ่งเห็นการทำงานแล้วก็ใช้ฝาตัวนี้ปิดขั้นสุดท้ายแล้วเนาะ ขั้นสุดท้ายที่ปิด อู้น็อตเยอะมากเลยตรงนี้ น็อตเยอะมาก ครับ อ๋อต้องใส่ชั้นนี้เข้าไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ขันตัวนี้ให้ตึงก่อนชั้นแรก อืม อันนี้เอาตึงมือใช่ไหมครับผมช่างใหญ่
ใช่ครับ
แรงเกินไปก็ไม่ได้เนาะ ต้องตึงมือ ไม่แรงก็ไม่ได้ต้องให้พอดีมือ ตรวจความเรียบร้อย อ่านี่ตั้งโซ่ใช่ไหม
ครับ
ตัวตั้งโซ่กดลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่กดลงไปเลย
อ๋อกดลงไปเลย
กดเสร็จแล้วก็มาไล่น็อตตัวนี้เพราะถ้าเกิดไม่กดโซ่พวกโซ่จะหย่อน
อ่า อ่าอ่าใช่
ตัวตัวแคมนี้จะบิด
ใช่ใช่อันนี้มันจะเอียงใช่ไหมมันจะเอียง
กดโซ่ให้ตึงก่อน
กดโซ่ให้ตึงกดโซ่ให้ตึงเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตัวนี้พอดีเลยมันจะลงตัวกันเลย อ่าเรามีตัวนี้เลยนะครับใช้ตัวนี้ไฟฟ้า โอเคเลยง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายมากใช้ระบบตัวนี้ ตัวนี้ต้องใช้การกระตุกใช่ไหมครับนี่
ก็ตั้งตั้งวาล์ว
ต้นหมุนอ๋อหมุนตั้งวาล์วหมุนตั้งวาล์ว อ๋อนี่คือการตั้งวาล์วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้พอลงตัวตรงนี้เราก็หมุนเลยใช่ไหม
ตั้งวาล์วให้ได้ก่อน ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยก่อน
เออแล้ว เคล็ดลับบอกไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้ การตั้งวาล์วหรือแล้วแต่คนถนัดหรือยังไง
ใช่ ก็รถเดิมๆก็ตั้งเฉพาะชิด เพราะผมไม่ค่อย ใช้ความชำนาญไม่ได้ใช้ฟิลเกต
อืม ตั้งเฉพาะชิดก็พอใช่ไหม ให้มันชิดเสมอเท่าเดิมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ขยับได้นิดนึงไอเสียก็จะห่างนิดนึงประมาณนี้
อ๋อให้มันห่างนิดนึงเนาะ
อันนี้ห่างไปหน่อยเอาเข้าไป
อ๋อห่างไปหน่อยนี่นี่เราก็ต้องกะอย่างงี้เนาะ
พอห่างมันก็จะดัง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ ห่างจะดังเราต้องให้มันชิดนิดนึงให้ให้มันออกมานิดนึงเนาะนิดเดียว
ใช่ครับ
กะให้มันนิดเดียว
เดี๋ยววาล์วยันก็จะไม่ติดถ้าตั้งยันไปก็ไม่ติด
อืม วาล์วยันไปยันด้านโน้นมากเกินไปไม่ยอมติดเหมือนกันใช่ไหมหัววาล์วมันจะดีดเข้าไปที่ตับเข้าไปด้านเสื้อสูบป่ะ
ใช่
หัวหัวลูกสูบ โอเค
มาตรวจเช็ค ติดขัดอะไรตรงไหนไหม
อืม อันนี้คือการหมุนตรวจเช็คใช่ไหมครับ
ใช่
ว่ามันติดไหมมันหมุนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อ๋ออ๋อไอ้พวกนี้มันจะหมุนทุกตัว
เหมือนรถ เหมือนรถทำงานด้วยจริงอ่ะ เหมือนรถทำงานทำงานจริง
อืม ครับ อ๋อเราต้องหมุนดูอย่างนี้ก่อน
ๆแล้วก็มาหมุนจุด สูงสุดจุด mark อย่างนี้อย่างเดิมแล้วก็มาเช็คอีกที
อ๋ออ๋อแล้วก็เช็คตัวนั้น อันนี้คือจุดสูงสุดใช่ไหม
ใช่จุด จุดสูงสุดแล้ว
อืม อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเลยจุดสูงสุดหมายถึงอะไรก็ไม่รู้อันนี้
ทุกจุดขึ้นสุด
อืม จุดสูงสุด
up down
อ๋ออ๋อมีเลขอยู่เนาะมันมีเลขอยู่
มี mark มีบอก
ครับ นี่ก็เช็คน็อต ทีนี้เราก็ใส่ปิดไว้เลยฮะแต่น็อตตัวนี้ปิดไว้เลย
ถ้าไม่ใส่แล้วน้ำมันเครื่องขึ้นแล้วก็จะมีเสียงฟิตฟิตด้วย
อ่าใช่อันนี้ เราปิดกั้นเฉยๆเราปิดอุดเฉยๆเนาะ
ใช่
ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหม
ใช่ มันน้ำมันจะขึ้นมาแล้วจะมีเสียงลม
อืมตัว อ๋อ อ๋ออ๋อมันจะเป็นงั้น
ปิดฝา
เพราะเราไม่รู้บางเพลงเขามีลิขสิทธิ์ จะถ่ายไปแล้วก็ต้องถ่ายต่อ อ่าประกอบแล้วช่างใหญ่ประกอบแล้ว
ชิปตัวไหนอ่ะ โอ้ไม่มีเลย โอเค พักตรงนี้ไว้ก่อน
ครับอ่า
ประกอบดู
อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ คือวางเรียบร้อยหมดแล้ว
เหลือใส่
เหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อยไม่มากแล้วนะครับ อันนี้
ด้านซ้าย
อ่า โอเค จบนะครับ จบคลิปนี้จบนะครับ ขอบคุณช่างใหญ่ ขอบคุณมากครับผม อ่า
มาชิป
เค เค ทรัพย์เจริญนะครับ เค เค ทรัพย์เจริญ